สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับครัวอีปือจ้าวันนี้จะพาออกนอกพื้นที่จ้ะ นี่คีบอ้อยกลางคืนจ้ะ ก็ยังไม่เต็มพ่วงเลยจ้ะ พอดีคีบหนึ่งสายพานขาด
อืม อย่าง ตึง
ไหนว่าน็อตไปไหน
ครับด้วยเนี่ย
โอเค
สายพานนั้นพอดีแต่มัน ขับตอนนี้ใส่นี่
ได้ยัง อันไหนเนี่ย
ผ่าน
มันเป็นใน
ถึงรถในคีบ ของพี่แตนนี่ พวกมึงนอนสองคนสบายเนาะ
ตึงเปี้ยเลย
คือไปจับมันไว้งั้นเนี่ย
ขยับต้องขยับนอตตรงนู้นดิ ขยับอย่าง
ขยับแล้ว
เดี๋ยวเยอะไม่รู้ จ้ะ นี่คีบกลางคืนกลาง ป่า อ้อยจ้ะ ก็จะ ยังเหลือนิดนึงเต็มไม่เต็มเลยจ้ะ ได้คอกมือแล้ว สายพานคันหนึ่งขาดก่อน เป็นลูกชาวไร่ก็ต้องอดทนจ้ะ ก็ลำบากนี่แหละ อ้อยเต็มไร่ก็ต้องคีบก่อนจ้ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับให้ฉันดึงเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า